สวัสดีค่ะ พี่บ๊วยอรวรรณค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการต่อภาษีออนไลน์ที่เว็บไซต์ของกรมขนส่งทางบก อันดับแรกเลยนะคะ วิธีการต่อภาษีนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถสร้างรายได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปขนส่ง เพียงแค่เรารู้วิธีการการต่อภาษีให้กับลูกค้าของเรานะคะ หรือหลาย ๆ ท่านที่เป็นตัวแทนนายหน้าประกันพรบรถยนต์ก็สามารถที่จะมีรายได้อีกเพิ่มอีกช่องทางก็คือรายได้จากการบริการรับจ้างต่อภาษีค่ะนะคะ โดยเรานะคะไม่ต้องไปที่กรมขนส่งทางบกค่ะ เพียงแค่มีอุปกรณ์นะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ หรือโทรศัพท์มือถือนะคะที่เชื่อมต่อสัญญาณเน็ตได้ ก็สามารถที่จะต่อภาษีออนไลน์กับลูกค้าค่ะ เราไปดูวิธีการกันเลยนะคะ เข้ามาที่กรมขนส่งทางบกนะคะ เว็บไซต์ของกรมขนส่งทางบก eservice นะคะ .ltd.go.th ค่ะ หรือจะเข้ามาที่ Google นะคะ พิมพ์คำว่าต่อภาษีรถยนต์ออนไลน์ก็ได้นะคะทำแบบนี้ค่ะ กด Enter เข้าไปนะคะค่ะ ในหน้า Google ก็จะมีนะคะลิงก์เว็บไซต์ขึ้นมาก็ให้เรากดเข้าไปแบบนี้ค่ะนะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ให้เรากดปิดที่เมนูนี้ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับหน้าแรกของเว็บกรมขนส่งทางบกกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นนะคะ หมวดหลักๆ อยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 หมวดนะคะ หมวดเมนูสีฟ้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีคู่มือการให้บริการ แล้วก็เงื่อนไขของการชำระภาษีสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนในเว็บแนะนำว่าให้กดอ่านที่คู่มือสาข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าต้องมีวิธีการสมัครลงทะเบียนยังไงนะคะ แล้วก็เสียภาษีแบบไหนนะคะแล้วก็เงื่อนไขต่อไปก็คือเงื่อนไขของการชำระภาษีรถยนต์ประจำปี ก็แนะนำว่าให้เราอ่านทำความเข้าใจเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มาอ่านนะคะตรงนะคะเงื่อนไขของการชำระภาษีรถยนต์นะคะ มาดูว่านะคะมีข้อกำหนดอย่างไรนะคะ สรุปง่ายๆแบบนี้ค่ะสำหรับรถยนต์ที่สามารถยื่นเสียภาษีได้นะคะก็แบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมดนะคะ 3 ประเภทด้วยกันดังนี้นะคะ เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะรย1นะคะได้แก่รถเก๋งรถกระบะ4ประตูรถ SUV รถยนต์นั่งไม่เกิน 7 ที่นั่งนะคะ เป็นรย2เช่นรถตู้ส่วนบุคคล รถยนต์นะคะกระบะบรรทุกรย3ค่ะ รถจักรยานยนต์นะคะส่วนบุคคลนะคะรย12ค่ะ ซึ่งรถยนต์ทุกจังหวัดค่ะสามารถต่อภาษีทางออนไลน์ได้ การนะคะตรวจสภาพหรือว่าตรอนั่นเอง ซึ่งมีกฎเกณฑ์ดังนี้นะคะสำหรับรถยนต์นะคะที่เป็นรย1ได้แก่รถเก๋ง SUV กระบะ4ประตูนะคะรถตู้รย2รถกระบะรย3นะคะซึ่งมีอายุการใช้งานเกิน 7 ปีนับจากวันที่จดทะเบียนครั้งแรกนะคะ ก็ต้องยื่นตรวจสภาพตรอที่สถานตรวจสภาพเอกชน แต่สำหรับรถจักรยานยนต์นะคะรย12 เป็นจักรยานยนต์คนอายุเกิน 5 ปีนะคะ นับจากวันจดทะเบียนครั้งแรกเนี่ยก็ต้องมีการยื่นตรวจสภาพที่สถานตรอเอกชนเช่นเดียวกันค่ะสำหรับรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์นะคะ ที่มีการค้างชำระภาษีเกิน 1 ปี ต้องนะคะถูกบังคับเลยข้อกำหนดเลยว่าการตรวจสภาพจากตรอเอกชนก่อน จึงจะสามารถที่จะภาษีได้ทางออนไลน์นะคะแต่สำหรับนะคะ รถที่ใช้แก๊สนะคะไม่ว่าจะเป็น LPG NGV นะคะตรงนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะชำระภาษีออนไลน์ทางหน้าเว็บได้ค่ะรวมถึงนะคะกรณีที่รถคันนั้นนะคะเป็นรถที่ถูกระงับทะเบียนเช่นไม่มีการเสียภาษีเลยนะคะเกิน3ปีแล้วนะคะก็จะถูกจดหมายนะคะจากกรมขนส่งทางบกแจ้งว่ามีการระงับทะเบียนนะคะก็ไม่สามารถที่จะต่อภาษีทางออนไลน์ได้นะคะต้องไปติดต่อที่กรมขนส่งก็เป็นตัวอย่างนะคะถึงนะคะข้อสุดท้ายเลยค่ะนะคะสำหรับนะคะรถที่ต้องการชำระภาษีออนไลน์สามารถที่จะชำระนะคะได้ล่วงหน้าก่อนวันครบกำหนดภาษีได้ถึง90วันเลยค่ะเดี๋ยวเราก็กลับไปดูที่หน้านี้กันต่อนะคะในส่วนนี้นะคะก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์อื่นๆนะคะเช่นธนาคารที่เราสามารถยื่นชำระภาษีทางออนไลน์ได้นะคะสำหรับช่องนี้นะคะข่าวประชาสัมพันธ์นะคะแนะนำว่าให้ดูช่องทางนะคะการชำระเงินค่ะกดเข้าไปเลยตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของธนาคารรวมถึงนะคะช่องทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่สามารถชำระเงินได้นะคะยกตัวอย่างนะคะสำหรับให้เราเนี่ยเปิดใช้บริการนะคะของธนาคารกรุงไทยเอาไว้นะคะเป็นแอปกรุงไทยเนี่ยเราก็สามารถที่จะชำระภาษีนะคะโดยการสแกนบาร์โค้ดได้หรือว่าเรื่องการหักชำระบัญชีทางออนไลน์ได้หรือว่าเปิดของ True Money ก็ได้นะคะก็สามารถที่จะสแกน QR code จ่ายเงินได้การจ่ายเงินนะคะผ่านแอปกรุงไทยแล้วก็นี่เนี่ยฟรีค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าธรรมเนียมในการชำระอยู่ที่ 20 บาทค่ะดูวิธีการสมัครลงทะเบียนสมาชิกที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกของกรมขนส่งทางบกที่เมนูนี้ได้เลยนะคะกดเข้าที่เมนูนี้แล้วค่ะเราสามารถที่จะไปลงทะเบียนสมาชิกใหม่ข้อมูลให้ครบทุกช่องกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาให้เรากรอกข้อมูลตามช่องว่างนี้ลงไปได้เลยนะคะท้ายแล้วก็ให้ช่องนี้ค่ะว่าขอรับรองว่าข้อมูลเป็นความจริงรหัสรักษาความปลอดภัยรหัสนี้ลงไปในช่องนี้กดบันทึกค่ะสำหรับเมนูที่อยู่จัดส่งเอกสารนะคะให้เรากดลงไปนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลลงไปหากข้อมูลเหมือนกับที่อยู่ปัจจุบันก็ให้ติ๊กที่ข้อมูลที่อยู่ปัจจุบันค่ะกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้กดยอมรับว่าข้อความข้างต้นเป็นความจริงแล้วก็กดบันทึกค่ะนี่นะคะก็เรียบร้อยค่ะเรากลับมาที่หน้าหลักกลับนะคะในช่องบริการตรงนี้นะคะเมนูที่น่าสนใจก็คือเมนูลืมรหัสผ่านหากสมาชิกลงทะเบียนแล้วลืมรหัสผ่านเราสามารถที่จะกดที่เมนูลืมรหัสผ่านได้หรือว่านะคะหากเราต้องการเช็คภาษีรถคันนี้มีการค้างภาษีไหมหรือว่าต้องต่อภาษีเท่าไหร่เพื่อก็กดที่เมนูสอบถามข้อมูลภาษีรถยนต์ประจำปีคนสามารถเช็คได้นะคะที่เป็นสมาชิกเว็บและไม่เป็นสมาชิกเว็บของกรมขนส่งทางบกให้เราคลิกเข้าไปแบบนี้ค่ะคลิกเข้าไปแล้วนะคะก็ให้เราลงทะเบียนข้อมูลนะคะลงไปตามช่องนี้เลยกดคำว่าค้นหาระบบนะคะก็จะแจ้งนะคะภาษีค้างชำระหรือว่าภาษีต้องชำระรถยนต์คันที่เราเช็คนะคะเดี๋ยวพี่บัวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะวิธีการตรวจสอบภาษีรถยนต์ประจำปีค่ะเมื่อเราสมัครเป็นสมาชิกเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วให้เรากรอกข้อมูล user password แล้วก็กดเข้าสู่ระบบค่ะที่เมนูชำระภาษีรถยนต์ประจำปีค่ะเลือกนะคะชำระภาษีรถยนต์ประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตสำหรับเมนูนี้นะคะเมนูตรวจสอบชำระภาษีรถยนต์นะคะกรณีนี้ใช้สำหรับเมื่อเรา ชำระภาษีรถยนต์เรียบร้อยแล้วเราต้องการตรวจสอบผลการชำระว่าตรวจสอบ EMS ในการจัดส่งก็ให้เราคลิกที่เมนูนี้ได้ค่ะเราไปชำระภาษีรถยนต์ประจำปีกันเลยค่ะที่เมนูชำระภาษีรถยนต์ประจำปีรถยนต์นะคะที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะก็ให้เรามากดลงทะเบียนที่เมนูนี้ก่อน นะคะกดเข้าไปเลยค่ะเลือกประเภทรถยนต์นะคะพี่บ๊วยก็จะยกตัวอย่างนะคะตัวอย่างค่ะให้เรากรอกข้อมูลนะคะสำหรับรถเก๋งนะคะส่วนบุคคลก็ให้ใส่ข้อมูลเป็นรถนั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7ที่นั่งจังหวัดร้อยนะคะก็ใส่ทะเบียนรถรวมถึงชื่อผู้ครอบครองโดยที่ไม่ต้องใส่คำนำหน้าค่ะหลังจากนั้นให้กดคำว่าบันทึกค่ะที่ระบบนะคะก็แจ้งว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเรานะคะคำว่ากลับสู่หน้าแรกค่ะให้เรานะคะข้อมูลรถเหมือนเดิมค่ะประเภทรถยนต์นะคะเลือกประเภทรถยนต์ค่ะย1จะเป็นรถส่วนบุคคลไม่เกิน7ที่นั่งเช่นรถเก๋งกระบะ4ประตูรถ SUV รย2ค่ะได้แก่รถยนต์นั่งเกิน7ที่นั่งนะคะเช่นรถตู้ค่ะหรือรถยนต์โดยสารส่วนบุคคลรย3ค่ะได้แก่กระบะบรรทุกไม่เกิน3ตันนะคะเช่นกระบะ2ประตูแคปเป็นต้นค่ะจักรยานยนต์ค่ะเป็นรย12นะคะก็เป็นรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลค่ะก็จะคลิกตัวอย่างนี้นะคะเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้เรากดคำว่าค้นหานะคะข้อมูลขึ้นมาแล้วให้กดที่ช่องเลือกค่ะจากนั้นค่ะให้กดเสียภาษีรถยนต์ค่ะระบบก็จะนำเรามาสู่หน้าเสียภาษีลูกค้ามีพรบอยู่แล้วให้ติ๊กที่ช่องว่ามีแล้วหรือถ้าเกิดว่าต้องการซื้อพรบจากติ๊กที่ช่องซื้อพรบค่ะโบจะยกตัวอย่างนะคะเคสนี้มีพรบแล้วค่ะติ๊กเลือกมีพรบแล้ว กดดำเนินการต่อนะคะใส่ข้อมูลพรบของลูกค้าเราลงไปเลยค่ะเลขที่กรมธรรม์หรือว่าเลขที่บาร์โค้ดนะคะโดยดูจาก หน้ากรมธรรม์พรบนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราใส่วันที่สิ้นสุดความคุ้มครองโดยแนะนำว่านะคะให้เรากดนะคะไปที่นะคะรูปปฏิทินแล้วก็เลือกนะคะปีก่อนนะคะเป็นปีวันสิ้นสุดของวันที่คุ้มครองนั่นเองค่ะระบบนะคะก็จะคำนวณค่ะภาษีที่ต้องชำระนะคะคันนี้ภาษีอยู่ที่ 1,438 บาทไม่มีค่าปรับเงินเพิ่มแต่มีค่าจัดส่งเอกสารอยู่ที่32 บาทหากตรวจสอบแล้วนะคะข้อมูลนะคะทุกอย่างนะคะถูกต้องแล้วนะคะก็ให้เราค่ะสามารถที่จะกดนะคะกรอกสถานที่จัดส่งได้เลยค่ะ ให้เรากดคำว่าตกลงค่ะแล้วกรอกข้อมูลสถานที่จัดส่งเอกสารค่ะ หากให้เราพิมพ์สถานที่จัดส่งเอกสารค่ะโดยให้ส่งมาที่ตัวเรา หรือให้ส่งไปที่บ้านลูกค้าก็ได้นะคะคลิกที่ข้อมูลที่อยู่จัดส่งค่ะจัดส่งนะคะแนะนำเลยว่านะคะจะต้องจัดส่งไปที่ที่อยู่ที่มีคนรับนะกรณีที่เอกสารมีการตีคืนกลับไปที่กรมขนส่งทางบกนะคะก็แนะนำว่าให้สมาชิกค่ะ ติดต่อไปที่กรมขนส่งทางบกเขตจตุจักรนะคะโดยที่อยู่ก็ด้านล่างนี้เลยนะคะ กรณีที่มีการจัดส่งเอกสาร แล้วไม่มีผู้รับเอกสารถูกตีกลับนะคะ ให้เราติดต่อไปที่กรมขนส่งทางบกตามที่อยู่ด้านล่างนี้ โดยใส่ซองเปล่านะคะ ข้างในซองนะคะ ให้เขียนที่อยู่ที่จัดส่งได้รวมถึงใส่เงินลงไปอีก 40 บาทนะคะ แล้วก็จัดส่งเอกสารไปที่กรมขนส่งทางบกนะคะ ตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้ค่ะ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเลือกวิธีการชำระเงินได้เลยค่ะ ติ๊กเข้าไปที่ช่องนี้ค่ะนะคะ เลือกวิธีการชำระเงินค่ะ ตัวอย่างก็จะเลือกเป็นการชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์บริการ ให้เรากดตกลงค่ะ ตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างนะคะ ว่าถูกต้องแล้วนะคะ โดยเฉพาะที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารค่ะ เมื่อถูกต้องแล้วให้เรากดปุ่มยืนยันการชำระภาษีรถยนต์ กดยืนยันค่ะ กดตกลงค่ะ ระบบก็จะให้เราดาวน์โหลดนะคะ แบบฟอร์มใบชำระเงินค่ะ เราสามารถที่กดพิมพ์ที่เมนูนี้ได้ค่ะ แล้วก็ปริ้นไฟล์ออกมาได้เลยนะคะ ตัวอย่างค่ะ แล้วก็ให้เราปริ้นไฟล์เพื่อนำไปชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสได้นะคะ ระบบก็จะให้บิลชำระเงินออกมาแบบนี้ค่ะ ก็ให้เรานะคะ สแกน QR code นะคะ แล้วก็ชำระเงินได้เลยค่ะ ให้เราเลือกนะคะ เปิดแอปธนาคารกรุงไทยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเลือกนะคะ สแกน QR code ที่ช่องนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ให้เรานะคะ ส่องไปที่นะคะบาร์โค้ดได้เลยค่ะ ระบบก็จะขึ้นหมายเลขอ้างอิงนะคะ แล้วให้กดคำว่าถัดไปค่ะ ค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ กดยืนยันได้เลยค่ะ เมื่อเราชำระภาษีทางออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาสู่หน้าแรกเราจะเห็นว่าระบบจะขึ้นสถานะรอการชำระเงินแบบนี้นะคะ แต่สำหรับรถยนต์นะคะ ที่มีการชำระเงินไปแล้ว แล้วก็มีการจัดส่งเอกสารเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะขึ้นสถานะว่าจัดส่งเอกสารเรียบร้อยแล้ว รวมถึงจะแสดงถึงเลข EMS ด้วยค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับฟังจนจบนะคะ พี่บ๊วยก็จะใส่ลิงก์นะคะ ที่สำคัญเกี่ยวกับข้อมูลการต่อภาษีออนไลน์รวมถึงคู่มือ e-book ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องเรา แล้วก็ทักมาที่ LINE @agent ศรีกรุงนะคะ เพื่อพูดคุยหรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ